พิเศษ 46 นะ เสนอ วิธีละอาสวะ อีกพระสูตรหนึ่งเอา จุลสุญญตสูตรกับ มหาสุญญตสูตรคือสุญญตา นะ ตอนนี้พูดถึงมหาสุญญตาแล้ว ก็ต่อ คือถ้าเราได้ฌานสี่แล้วเนี่ยนะ เราก็ยังตรวจสอบรูปฌานก็ยังไม่นั่นปรากฏว่ากามเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอีก เราก็ต้อง น้อมจิตไปสุญญตานะ และให้พิจารณาอเนญชาสัปปายสูตร เล่ม14ข้อ66หน้า72ซึ่งอเนญชาสัปปายสูตรอาตมาพูดไปแล้วอยู่ในเรื่องกามโทษของกาม ก็ เอาผ่านๆแล้วกัน ให้พิจารณาว่ากามทั้งหลายเป็นของเท็จ ล่อลวง ว่างเปล่าไม่ยั่งยืน คอยก่ออันตรายเลือนหายอนิจจังทุกขังอนัตตา ไร้แก่นสาร เป็นที่บ่นถึงของคนพาล เป็นโคจรเป็นเหยื่อเป็นบ่วงเป็นวิสัยของมาร เป็นเครื่องพันธนาการอาพาธเป็นของทรุดโทรมเป็นของสูญ แล้วก็มีบาปอกุศลธรรมอยู่ในนั้นนะ คืออภิชฌาวิสมะโลภะเพ่งเล็งกล้าละโมบไปสมใจตนพยาบาทสารัมภะแข่งดีและพิจารณาดู เป็นไปเพื่อโทษ เป็นไป เพื่อให้ได้โทษเป็นภัยเป็นโครงกระดูก ชิ้นเนื้อโครงกระดูกมีกามเหมือนโครงกระดูกแล้วกินเข้าไปเหมือนหมาแทะกระดูกอะมันไม่ได้อะไรหรอก ได้น้ำลายมันนั่นแหละ เหมือนชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อก็แย่งกันเด้อ หลุมฐานเพลิง หลุมฐานเพลิงลึกกว่าชั่วบุรุษ ถ้ามีแล้วมันโอ้โหดูสิ เจ้าคณะภาคเจ้าอะไรก็ต้องสึกกันเป็นแถวเห็นไหมล่ะ คบเพลิง นะต้นไม้ผลดกก็จะแย่งกันก็หักกิ่งหักอะไรกัน เป็นความฝันเป็นของยืมเขามาชั่วคราว เป็นโรคภัย เป็นโรคเป็นภัยเป็นเปลือกตม เป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นเหยี่ยวเป็นเขียงสับเนื้อ เป็นที่เกี่ยวข้องเป็นหอกเป็นหลาวเป็นเครื่องข้องเป็นที่พัวพัน เหมือนหัวงูพิษ เป็นการอยู่ในครรภ์เป็นการดิ้นรนเล่าร้อนเป็นการเบียดเบียน บีบคั้นกดดัน หลงมืดมนกระทำหรือใช้ในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นของชีวิตเห็นผิดไปว่าเป็นสิ่งที่น่า ใคร่น่าปรารถนาชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดไหลหลงนะกระหายใคร่อยากหวงแหนติดยึดผูกพันติดพันกำหนัดยินดี ถ้าไปหมกมุ่นลุ่มหลงในสิ่งที่ มันไร้สาระ เราก็จะควบคุมตนเองบังคับตนเองไม่ได้ ต่างก็จะเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนเองและผู้อื่น เราเจอเราต้องไม่หวั่นไม่หวั่นไหวนะ ไม่ปรุงแต่งไม่ดิ้นรนไม่ถือตัว ไปทำไปกำหนดหมายโดยการศึกษาสังกัปปะเจ็ด เราอย่าไปตักกะอย่าไปตะกะมากขึ้นวิตกะสังกัปปะกามนี่เกิดจากความดำริ ถ้าเราไม่ดำริถึงมันซะแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้ พระเจ้าบอกกามทั้งหลายเรารู้แล้วเจ้าเกิด เจ้าอาศัยความดำริถ้าเราไม่ดำริถึงเจ้าเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้นะโดยแต่ดังตัณหาราคาอรตีก็ตามเนี่ย ตรรกะคือดำริวิตกะก็มากขึ้นจนเป็นสังกปะความคิด ต่อไปก็อัปปนาพยัปปนาเจตโสพโลแนบแน่นปักมั่น ปักใจมั่นแล้วก็เจตโสพิโลปนาบทสรุปนะ มันจะตัวรวมตัวกันทำให้เราเกิดโลภเห็นไหม โลภเกิดโทสะเกิดโมหะ เป็นอมิตรเป็นศัตรูเป็นเพชฌฆาตเป็นข้าศึกทั้งในและนอกในตัวก่ออันตราย จะทำให้เรากระวนกระวายกระสับกระส่ายกระเสือกกระสน เป็นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทำให้จิตกำเริบไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล เป็นภัยเกิดขึ้นทั้งภายในภายนอกเป็นความมืดบอดย่อมเกิดขึ้นกับเราเป็นไปเพื่อทุกข์ไม่ผาสุก นะ และมันย่อมทำร้ายเราและผู้อื่น เหมือนดอกอ้อฆ่าต้นอ้อขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ปลีกล้วยฆ่าต้นกล้วยม้าอัสดรฆ่าแม่ของมัน ไม่ยินดีในกุศลธรรมทั้งหลายย่อมผูกใจไว้เหมือนเด็กผูกตีนกา เกิดบาปวิตก ก็จะหยั่งลงในอบายทุกติวินิบาตนรก นะเป็นที่สุดเพราะกามตัณหา นะ เนี่ย แล้วก็ พูดไปเหมือนขื่อคาเหมือนเครื่องจองจำ เป็นสิ่งคอยก่อความเดือดร้อน ทำให้ขัดข้องเป็นดังคนฝ่ายอื่นเป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่า นี่คือลักษณะของกาม มันจะทำให้อยู่ในครรภ์ด้วยเห็นไหม เนี่ยอาตมารวบรวมจากพระไตรปิฎก หลายข้อหลายอะไรถ้ามาอ้างมันก็จะเสียเวลามาก อาตมาก็เอาแต่ย่อๆ เธอไปฟังเรื่องกามอีกที เพราะงั้นเราจะต้องเจริญให้ได้โดยพิจารณาว่าเห็นรูป นอกรูปใน ทั้งมหาภูตรูปและอุปาทรูปสาธุปกจะรูปนะมันไม่เที่ยง และมันไม่ควรไปยินดีติดยึดชื่นชมและไปเพลิดเพลิน นะ แล้วเราตรวจสอบด้วยอรูปฌาน เอาให้ว่างว่างจริง อากาสาวิญญากิญญาเนวสัญญานาสัญญา จนสัญญาวิตานิโรธ แต่พระเจ้าก็บอกห้ามถ้าเราหลุดพ้นแล้วเราอย่าไปเพลิดเพลินถึงความหลุดพ้นนะ เพราะถ้าเราเพลิดเพลินความหลุดพ้นชื่นชมยึดมั่นในอุเบกขา วิญญาณจะอาศัย ความเพลิดเพลินยินดี ที่เราอุเบกขาเนี่ยมันก็จะกลับมามีวิญญาณก็จะไม่นิพพานในปัจจุบันได้ ตรงข้าม ถ้าเรา ไม่เพลิดเพลินไม่ชื่นชมไม่ติดยึด ความหลุดพ้นที่เราได้แล้วเนี่ยนะ นิพพานจะเกิด เพราะอะไรเพราะเราสักกายนิโรธคือหลุดพ้นไม่ยึดมั่นก็จะเป็นอมตะข้ามโอคะได้ มันจะเป็นสัพพยะให้จิตใจเราเป็นอเนญชาสมาบัติมั่นคงขึ้น นะ พระเจ้าก็พูดต่อไปว่า เธออย่าให้บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสทุกกายทุกใจ มาครอบงำเธอได้ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะเดินนั่งนอนพูด จะพูดก็พูดในคาถาวัตถุ10เท่านั้น ซึ่งเป็นของอริยะไม่ใช่ของของปุถุชน นะ พูดเนี่ยเพื่อความมักน้อยสันโดษ สงัดภวิเวกะ ไม่คุกคีกับหมู่ นะ ไม่คุกคีให้มันฟุ้งซ่านไปเราไปทำงานร่วมกันสัมพันธ์ได้แต่อย่าไปผูกพัน นะ เรื่องเราจะเรื่องเราก็ต้องปรารภความเพียร มีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ นี่คาถาวัตถุ10ที่เราต้องคุยแค่นี้ จะพูดก็พูดแค่นี้ นะ อย่าไปพูดเรื่องไร้สาระ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส นะจะเป็นสัพพยะแห่งจิต เพื่อความเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งตรัสรู้นิพพาน นะ เนี่ย แล้วก็อย่าไปวิตก ให้วิตกทางเนกขัมมะ ติดออกจากกามออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนข้อสองไม่ติดเรื่องพยาบาทวิตก ในการอัดขัดเคือง และวิหิงสาวิตก ความเบียดเบียนเราให้เราต้องเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ ซึ่งเป็นวิตกของพระอริยะ เป็นเครื่องนำออก เพื่อความสิ้นทุกข์ แก่ผู้ที่ทำตาม และพระเจ้าตอบก็ย้อนไปถึงว่าเราก็ตรวจสอบดู นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหกพ้นไหม นะ พระเจ้าบอกว่า เธอเห็นประโยชน์อย่างไร จึงควรติดตามศาสดาอย่างใกล้ชิด นะ ก็นั้นพระศาสดาจะให้หลักธรรมเธอเธอจำไว้คล่องปากเพ่งพินิจ แทงตลอดให้ดี สิ้นกาลนานตลอดไป โดยเฉพาะคาถาวัตถุ10เนี่ยเวลาเธอจะไปคุกคีกับใครเนี่ยพูดแต่เรื่องคาถาวัตถุ10เนี่ย เป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษปวิเวกะสงะกายเวกจิตเวทอุปธิวิเวก ไม่คุกคีกันไม่ไปพูดจาให้มันเฮฮาเหมือนชาวบ้านน่ะ แล้วก็ปรารภความเพียรเป็นพูดไปในเรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นวิมุตติญาณทัศนะ นะจะเป็นเครื่องขัดเกลาเธอ เพราะถ้าเธอไม่ทำอย่างเงี้ยจะเป็นอันตรายแก่ครูบาอาจารย์ด้วย ถ้าครูบาอาจารย์เธอเนี่ยนะ ถ้าคนเขาศรัทธามากๆเนี่ย นะแล้วคนก็จะเข้ามาหา ถ้าเธอยังหมกมุ่นยินดีความหมกมุ่นนั้นอยู่ก็จะถึงความอยากได้ นะแล้วก็จะวนเวียนกลับไปเป็นผู้มากๆนี่คืออันตรายของ ครูบาอาจารย์ผู้มีตำแหน่งสูง ผู้มีตำแหน่งสูงอาตมาก็อยากจะวกกลับไปตรงนี้หน่อย ขนาดเนี้ย ไอ้ที่ผ่านมาหลายวันเนี่ย ที่สีกาก๊อบเกิบอะไรเนี่ยนะพาพระผู้ใหญ่ไปเรียนเก้า เยอะแยะไปหมดเลย ได้ตำแหน่งสูง อาตมาว่า เพราะพวกเรา ขนาดเนี้ยศาสนาพุทธมันเสื่อมแล้วอาตมาขอยืนยัน ศาสนาพุทธจะเจริญหรือเสื่อมมันอยู่ที่การกระทำของคน เพราะศาสนาเธอจะเอาศาสนาคือพระไตรปิฎกตั้งมันไม่มีวันเสื่อมหรอกเพราะมันเสื่อม อ้าวมันก็เสื่อมตามสภาพของมันหนังสือ แต่หลักมันเสื่อม เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนเป็นอรหันต์เยอะแยะ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฆราวาสญาติโยมก็เป็นอรหันต์ เป็นพระอริยะกันเยอะ ทุกวันเนี่ยใครประกาศตัวเป็นพระอรหันต์อาตมาเห็นคนเดียว เท่าที่เห็นทุกวันเนี่ย อาตมาไม่บอก นะ แล้วพิสูจน์ได้ ตามหลักพระเจ้าด้วย นะ แต่ท่านเสียไปแล้วแหละ นะทีนี้ พระเจ้าห้ามไม่ให้พระรับเงินรับทองใช่ไหมเล่า ผิดทั้งวินัยผิดทั้งศีล แต่เมื่อพระผิดทั้งวินัยและศีล ศาสนาพุทธจะเจริญได้ยังไง ไม่ละโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญ แต่ก็ได้พัดยศ ตำแหน่งเจ้าคุณเจ้าคณะเจ้าอำเภอ มีเงินเดือนอีก เป็นหมื่น ตั้งแต่เจ้าไอตั้งแต่อะไรอะ เจ้าวาดขึ้นไปเลยพระครูก็ได้ จริงเท็จประการใดเห็นมาก็ผ่านๆนะไม่ได้มานั่นหรอก สูงสุดประมาณ 5-6 หมื่นนะ และ 5-6 หมื่นที่เป็นเงินเดือนน่ะใครรับ ก็ท่านรับอ่ะ แล้วผิดศีลผิดวินัยหรือเปล่า เพิ่นสังฆราชก็ประกาศให้พระรับเงินรับทองก็ดี ขอให้เจ้าคณะใครไม่ต้องรับเงินรับทองเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็จะเป็นปากว่าตาขยิบ พระผู้ใหญ่ไม่ต้อง เนี่ยศาสนาพุทธมันเสื่อมเพราะอย่างเงี้ย ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้อง มันใหญ่ไงใหญ่ก็เนี่ยเป็นอันตรายเป็นอุปโทษเป็นอันตรายกับอาจารย์ผู้สอนก็เพราะอย่างนี้แหละ อาตมาอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยมหาสุญญสูตรอาตมาก็นึกถึงตรงนี้ขึ้นมาก็ขออภัยขอแวะไปนิดนึง ถ้าปรารถนาจะช่วยศาสนาไม่เสื่อม พระบวชเนี่ยเพื่อนิพพานอย่างเดียว ไม่ใช่เพื่อลาภยศสรรเสริญไม่ใช่เพื่อเรียนหนังสือจบตรีโทเอกจบกฎหมายจบการศึกษาไม่ใช่ บวชเพื่อนิพพาน ถ้าทุกคนมุ่งเพื่อบวชนิพพานนะโอเคเดี๋ยวนี้โอ้โห บวชใครบวชบวชง่ายเหลือเกิน ขี้เหล้าเมายาบวชได้ มีเงินให้อุปัชฌาย์พระคู่สวดพระอันดับใช้ได้แล้ว เนี่ยเขาไม่ได้ มาตาม ไอ้บวชตามประเพณีอาตมาก็ไม่เห็นด้วยนะด้วยความเคารพเลย เพราะบวช7 วันสึกแล้ว บวชเล่นลิเกบวชนี้ต้องบวชไม่สึก มันจะไม่มีปัญหาไง แล้วพอมีตำแหน่งเข้า เนี่ยลาภยศสรรเสริญคนก็เข้ามาก็เป็นอันตรายกับอาจารย์สอนคนก็มาแล้วมีเงินอีกเงินเดือนก็ได้อะ แล้วพระจะเอาเงินไปไหนอะ ศาสนาถึงเสื่อมไง ใครได้ฟังตอนนี้ผู้ใหญ่ได้ฟังตอนนี้รัฐบาลได้ฟังนี้เอาเถอะไม่ต้องให้เงินเดือนพระ พระน้อยไม่เป็นไร ศาสนาจะเจริญ พระทั้งประเทศไม่มีปัญหา เอาคำสอนนี้ไปก็ได้เดี๋ยวนี้เขามี TikTok YouTube ก็ สอนไป ถ้าเขาเจริญเขามาบวชปรารถนานั่นเอง ก็นึกว่าบิณฑบาตได้แล้วเอาอะไร เนี่ย ถ้าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าซะหน่อยเขาว่าท่านวางหลักธรรมหลักวินัยให้แล้วศีล43ข้อ วินัยอีก227เพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แล้วศาสนาเจริญได้ไง หลายคนบอกศาสนาไม่เสื่อมหรอกคนนั้นเขาเสื่อมคนนั้นเขาเสื่อมมาสิเขาทำให้ศาสนาเสื่อม และศาสนาจะสลายไป เพราะคนปฏิบัติผิด นะก็ฝาก ก็ไม่ได้หวังว่าได้นะแต่ว่าความเห็นอาตมาความเห็นพระบ้านนอก อาตมาก็ไม่เคยเทศไม่เคยรับเงิน ค่าเทศค่าสอนใครนะ อ้าวแต่นี้อันตรายกับศิษย์อะไรทีเนี้ย อุปัทวะของศิษย์อันนี้ไม่ได้พูดเองนะ193หน้า230อุปัทวะของอาจารย์ เนี่ยของพระผู้ใหญ่เนี่ย ต่อไอ้ก็194หน้า231อุปัทวะของศิษย์เป็นอย่างไร คือต่อให้เธอจะพักอยู่ป่าโป่งป่าทึบป่าอะไร เนี่ยตั้งแต่อาจารย์เลยโคนไม้ภูเขาซอกเขาป่าช้าป่าชัด หรือแจ่งลอมฟังอะไรก็แล้วแต่ ชาวบ้านสาวกพราหมณ์ข้าบดีชาวนิคมชนบทก็พาเขาไปหา นะพอเข้าไปหาสาวกนั้นยินดีหมกมุ่น ถึงความอยากได้ก็จะเวียนกลับมาเพื่อความเป็นผู้มักมากอีกเห็นไหม นี่คืออันตรายของศิษย์ อันตรายของอาจารย์ก็ในเดียวกัน ต่อไปอุปัทวะของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นะ คือผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย พอประพฤติธรรมเนี่ยนะ เข้าไปหา พระองค์หรือเข้าไปหาพระผู้ใหญ่ ก็ต้องไม่หมกมุ่น ไม่ต้องไปหมกมุ่นผัวพันมากสอนเขาให้เขาประพฤติปฏิบัติจบ ไม่ต้องไปสอนเดี๋ยวนี้ คือไม่ต้องไปหมกมุ่นพัวพัน นะ ก็จะไม่ถึงความอยากได้ แนะนำแล้วก็จบ ใช่ไหมก็จะไม่เวียนกลับเมื่อเป็นผู้มีมรรคมาก ก็จะไม่เป็นอันตรายกับพรหมจรรย์ที่จะปฏิบัติ แต่ถ้าเธอไปหมกมุ่นไอ้นี่แล้วเนี่ยนะพัวพันแล้วก็เกิดการอยากได้ ก็จะเป็นให้เกิดภพใหม่ก็ทำให้มีความกระวนกระวายมีทุกข์เป็นวิบาก เป็นที่ตั้งแห่ง อาสวะและอนุสัยอวิชชา เป็นที่ตั้งของชาติชรามรณะต่อไป <laughs> ก็เกิดมาสิ ก็ทุกนานับประการสิ พระเจ้าตรัส ตอนท้ายว่า อุปัทวะทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพวกเธอทั้งหลาย ที่เกิดอุปัทวะเนี่ยนะ ประพฤติกับพระองค์อย่างศัตรู ไม่ได้ประพฤติพระองค์อย่างมิตร โอ้น่าเสียใจไหม ที่ท่านเปิดอันตรายอ่ะ ที่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งอาจารย์และสาวกอะไรเนี่ยนะที่เกิดอันตรายอุปัทวะต่างๆเนี่ย พระเจ้าบอกสอนให้เป็นคนมักน้อยสันโดษไง ไม่ยินดีในการหมกมุ่นนี่ก็ยินดีในการหมกมุ่นพัวพันอีกเกิดมักมากอีกไม่ได้มักน้อย แล้วไม่เน้นไปทางศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เน้นให้รวย <laughs> ซึ่งให้รวยนี่มักมากนะ เน้นให้ได้บุญ บุญเงาเข้าใจผิดไง ได้บุญมากนะเนี่ย ทำบุญทำให้เงินมากได้บุญมาก เนี่ยกลายเป็นขี้โลภบุญไป เพื่อให้มักน้อย มันตรงข้ามเลยบุญคือเอาไอ้ความไม่ดีของตัวเองออกไปเอาความติดยึดออกไป นี่คือสะสมบุญคือเอาออก เอาความไม่ดีออกไป ไม่ใช่สะสมบุญเอาเข้า เอาเข้าก็ มากๆกันสิ เห็นไหมมันไม่ใช่เลยอ่ะ พระเจ้าบอก อย่าประพฤติเราอย่างศัตรูเลยให้ประพฤติอย่างพระองค์อย่างมิตรเถิด ข้อนั้นจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาประพฤติ ต่อศาสดาด้วย วัดของศัตรูวัดคือประพฤติปฏิบัติ อย่างศัตรูไม่ประพฤติวัดของมิตรเป็นอย่างไร ศาสดาในธรรมวินัยนี้เป็นผู้อนุเคราะห์แสวงหาประโยชน์อาศัยความเอ็นดูจึงแสดงความสอนภิกษุทั้งหลายทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลาย แต่เธอกลับไม่ ใส่ใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะเรียนรู้ หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของเรา เนี่ยประพฤติเราอย่างศัตรู จงประพฤติอย่างมิตรคือเราบอกเราสอนแล้วให้ทำวินัยก็ให้มาแล้ว พระไตรปิฎกก็มีให้ศึกษาแล้ว แล้วก็ไม่ทำตาม ก็เจอทุกข์เห็นไหม แล้วก็มาสึกตอนอายุมากๆ นะ พระเจ้าลงท้ายว่า เอาไว้คราวหน้าดีกว่า มันหมดเวลา เอาให้จบดีกว่าเดี๋ยวงวดหน้าจะได้ขึ้นต่อนั้นไปเลย นะพระเจ้าขอให้พระพุทธองค์อย่างมิตรเถอะ จงตั้งใจฟังตั้งใจเพื่อจะรู้และไม่หลีกเลี่ยงประพฤติตาม หลีกเลี่ยงตามคำสอนของเรา เธอทั้งหลายจงเรียกร้องเราเพื่อเป็นมิตรเถิดอย่าเรียกร้องเพื่อเป็นศัตรูเลย ข้อนั้นจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน อานนท์ นะ เราจะไม่ประคับประคองเธอทั้งหลายเหมือนช่างหม้อประคับประคองภาชนะดินดิบ ดินที่ดิบอยู่ คือหม้อทำด้วยดินนะ เขาจะต้องทุบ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 เหยียบเหยียบเหยียบไอ้หินก้อนใหญ่ออกออกออกแล้วก็เข้าเตาเผามันก็จะเป็นภาชนะสวยงาม เราจะไม่ประคับประคอง เธอทั้งหลายเหมือนช่างหม้อประคับประคองภาชนะดินดิบ ที่ยังดิบอยู่เราจะกล่าวข่มแล้วข่มอีก คือด่าแล้วด่าอีกโมฆะบุรุษโมฆะใครบอกให้สอนเธอเนี่ยอย่างเงี้ยนะ จะกล่าวยกย่องแล้วยกย่องอีกไม่เราไม่ยกย่องเธอหรอก นะบุคคลใด มีแก่นสารก็จักดำรงอยู่ได้ จบ ให้เธอสำรวมตรงนี้ไว้ เพื่อเธอจะได้กำจัดอาสวะ นะ อนุโมทนาสาธุ